บทที่หนึ่งลายาสิ้นสุดลงแล้ว ต้องการบันทึกหรือไม่สี่บันทึก บันทึกทำไมวะ เอ้า ฮะ เด็กนี่มาทำอะไรอยู่นี่เนี่ย วาดรูปอยู่เหรอ ขอดูหน่อยสิ จะขยำทำไมอ่ะ ในนั้นวาดอะไรไปอ่ะ ทำไมกลับมาเนอร์มาล่าอีกอะวะ มีสองมิติเหรอ มันคือเอ่อตัวละครที่ฉันออกแบบน่ะ เจ้าหญิงแห่งดวงดาว เธอหนีออกมาจากบ้านของตัวเองที่อยู่ในอวกาศน่ะ แล้วไงต่อเหรอ ไม่มีต่อแล้วแหละ ฉันนึกอะไรที่เกี่ยวกับเธอไม่ได้แล้วอ่ะ เกี่ยวกับที่ที่เธอจากมา สถานที่แบบไหนที่เธอจะอาศัยอยู่ในโลกนี้ เพื่อนของเธอคือใครกันแน่ ฉันนึกอะไรไม่ออกเลย จริงๆในหัวของฉันน่ะมันก็มีไอเดียเกี่ยวกับเธออยู่เยอะเลยนะ แต่ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะวาดอะไรต่อไปดีอ่ะ เจ้าหญิงแห่งดวงดาวจากอวกาศ อืม ทำอะไรอ่ะ กำลังจดไอเดียของเธออยู่ไงอันนี้มันช่วยจัดการความเครียดของเธอได้นะ ถ้าเธอทำผังแบบเนี้ย แถมยังช่วยให้เธอจัดการความรู้สึกได้ทั้งด้านบวกและด้านลบด้วย เหมาะกับเอาไปปรับใช้ลดความเครียดได้ดีเลยอ่ะ อืม คือเจ้าหญิงแห่งดวงดาวนั่นได้เดินทางมาที่โลกนี้ใช่ไหม เอาเป็นมาด้วยดาวตกดีไหมล่ะ แบบว่าเธอแยกตัวออกมาจากดาวแฝดของเธออะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เธอมาโลกก็เพราะว่าเธอเหงา เธอต้องการเพื่อนสักคน คิดว่าเป็นไง โหสุดยอดไปเลยอะคิดได้เพราะเวทมนต์เหรอ สมุดเล่มนั้นมีพลังด้วยเหรอ เป็นเพราะเวทมนต์จากสมุดนั่นเหรอ เฮ้ย ถ้าสมุดนี่มันมีพลังอยู่จริงอะเธอก็เอามันไปเถอะ เอิม แม่ฉันบอกว่าไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้า ก็จริงของแม่เธอนะ งั้นฉันขอแนะนำตัวก่อนเลย ฉันอัตมา อืม เรียกฉันว่าเนอร์มาล่าก็ได้ ทีนี้เราก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าแล้วนะ เพราะเรารู้จักชื่อกันแล้วอ่ะจริงไหม ฮะ ก็ได้ก็ได้นายชนะ แล้วทำไมนายถึงอยากให้มันกับฉันล่ะ ก็ฉันสนใจรูปที่เธอวาดนะสิ บอกก่อนนะว่าฉันเป็นนักเขียนด้วยอ่ะ จริงเหรอเนี่ย เออ ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ เอาไปสิเจ้าหนู ถือว่าเป็นของขวัญ ของขวัญเหรอ แต่มันยังไม่ถึงวันเกิดฉันนี่ ของขวัญน่ะไม่จำเป็นต้องมอบให้ในวันเกิดก็ได้ นายนี่สุดยอดจริงๆเลย ขอบคุณมาก นักเรียนต้นแบบอย่างเธอน่ะ ต้องวางแผนสำหรับอนาคตไว้แต่เนิ่นๆสิ เดี๋ยว นี่คำพูดของคุณครูไม่ใช่เหรอ เอาไอ้ลูกไม่รักดี ทั้งหมดมันเป็นเพราะแกมัวแต่วาดรูปโง่ๆของแกอยู่นั่นแหละ ขอร้องล่ะ เธอต้องวาดมันต่อไปนะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น กูงงไปหมดแล้วเนี่ย คนเล่นเนี่ย เอ้า โอ๊ย ฮะ กูกลับมาโรงเรียน เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย แต่รอบนี้ไม่มีลายาว่ะ ทำไมฉันถึง ที่นี่มันห้องเรียนไม่ใช่เหรอ เราอยู่ที่โรงหนังกันนี่แล้วจากนั้น ฮะ โรงหนัง ไม่นะ ลายา ลายาไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ไม่แย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ แอดไมรัน อยู่ไม่สุขเลยนะนายนี่ เดี๋ยวแมวพูดได้ เออสิ เธอเองก็เห็นความวุ่นวายในดินแดนของมะเหมียวสจันแล้วกับที่โรงหนังแล้วไม่ใช่เหรอ แถมลายาก็ไม่อยู่ที่นี่แล้วด้วย ไปกันเถอะ ฮะ ฉันเองก็อยากเจอเธอเหมือนกันอะไปหาเธอด้วยกัน รู้หรอว่าเธออยู่ไหนอะ ไม่รู้อะตื่นสักทีดิพ่อเจ้าชาย ถ้ารู้ฉันก็คงไม่ชวนนายไปหาเธอหรอก อ๋อโมโหใส่กูอีก จะไปดีๆหรือว่าฉันอ่าให้ฉันข่วนหน้านาย ก็ได้โทษทีโทษที พูดถูกนะ อันมาตั้งสติหน่อยสิ แมวพูดได้ โลกนี้มันไม่ใช่ความจริงสักอย่างแล้วกูว่า ระหว่างที่เรากำลังจะไปเราก็ต้องดูของด้วยครับ มีคนวาดหอยทากตัวเบิ่มๆไว้บนโต๊ะอีกแล้ว ดูเหมือนมันจะร้องไห้อยู่นะ แถมที่โต๊ะยังมีสำเนานิยายนักสืบวัยคะนองจากห้องสมุดอยู่ด้วย ไป เราต้องไปไหนเนี่ย เออ แล้วเราจะเริ่มจากไหนก่อนดีอะ ดูสินั่นใคร ใครวะ เอา มีอะไรเหรอ อ่า มีอะไรเหรอ ดูเหมือนแกจะยังไม่รู้ตัวสิท่า แกเองไม่ใช่เหรอที่จะไปเกลียนลูกพี่ของเราอะใครวะ ฮะ หัวหน้านายเหรอ ก็อีลิกไงลูกพี่เราอะหยุดทำตัวเอ๋อได้แล้วไอเวนนี่ อย่างแรกเลยนะ แกบังคับให้ลูกพี่เราต้องดูดบุหรี่อะไม่ใช่ มันบอกอยากไปดูดเองอะแกคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกหรือไง คงอยากทำเพื่อเอาหน้ากับครูสินะ อย่างที่สอง แกไปเสียบสาวที่ลูกพี่เขากำลังตามจีบอยู่อะรู้เปล่า อย่างต่อไปเนี่ยทีเด็ดเลย อย่างที่สาม แกมันหน้าโง่ไง อ้าว จริงว่ะ หน้ามันดูโง่จริงๆนั่นแหละ คันมือชิบหายเลย เดี๋ยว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 ต่อไปตายเดียวจริงดิ ฟังนะ ฉันไม่มีเวลาจะมาเล่นไร้สาระกับพวกนายหรอกนะ พอดีฉันรีบอยู่อะ ขอทางได้ไหมอะ เหมือนกูเล่นโปเกมอนอยู่อะแล้วกูต้องมา Battle Royale อะไม่สนใจกันเลยเหรอ ไอ้ห่านี่ หยุดพูดเลยนะพวกเรา ได้เวลาส่งมันไปคุยกับลากมะม่วงแล้ว Battle Royale พวกชอบบูลลี่ จัดการ ชึบ เออ เป็นไงล่ะ กลัวจนขี้แตกแล้วหรือไง แกร่งมากโหกู Battle Royale เฮี้ยๆเลย <laughs> เป็นยังไง แกเสร็จฉันแน่ ตอบโต้เลยไม่ได้เลยอะ เลิกสักทีสิ ไอ้คนไร้ค่า เริ่มยื้อต่อไปไม่ไหวแล้วเนี่ย มันใกล้เสร็จแล้วแล้ว เล่นมันต่อไป ฮะ อะไรวะ ฉัน ขยับไม่ได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ลายา ลายามาแล้ว พวกแกคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ ลายาเหรอลายาเรามาทำอะไรกันที่นี่กันล่ะเนี่ย ฮะไปซะอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ โอเคโอเคพวกเราไปกันเถอะ ไอเอา เฮ้ยขยับตัวได้แล้ว ขอโทษครับไปแล้วนะ เดี๋ยวด้วยรอด้วย อะไรวะเนี่ย โอเคไหมเนี่ยทั้งสองทั้งสองคนทั้งสองคนเหรอรวมอีเมลนี่ด้วยเหรออีเมลมาทำหาอะไรเนี่ยกูสิมึงห่วงกู กำลังตามหาเธออยู่เลยลายาเป็นห่วงแทบแย่เลย ใช่ฉันก็อยู่นี่แล้วไงเลิกเป็นห่วงสักที แต่ฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ เอ่อ ที่โรงหนังอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อนั่นน่ะเหรอจากที่เจอมาฉันก็พอสรุปได้ว่ามันเกิดจากพลังมหาศาลที่มาจากท้องฟ้ามาจากพลังของผู้ล่วงล้ำ ฉันสัมผัสถึงมันได้เลยอ่ะ แล้วก็มั่นใจมากด้วยว่ามันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้คนในโรงหนังอ่ะเสียสติกันไปหมด อืมสรุปแล้วไม่ได้เป็นเพราะฉันสินะ แล้ว ยังไหวไหม ขอโทษนะที่ทำให้เธอเป็นห่วงอ่ะ คือฉันยังไม่ดีเต็มร้อยหรอกแต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วแหละ รอบที่แล้วคงใช้พละอ่าพลังเยอะเกินไปจริงๆอะแหละ แย่เลยสินะ นี่ฉันแค่ต้องพักนิดหน่อยเองไม่ต้องคิดมากหรอก แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะเธอคงทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ไม่ใช่กับฉันนะนะ ไงนะ ฉันว่าสิ่งที่ทำให้โรงหนังและอ่าเละแบบนั้นน่ะอาจส่งผลให้ทุกอย่างต้องเลวร้ายลงด้วยก็ได้นะฉันต้องหยุดมันให้ได้ตอนที่ยังมีโอกาสอะรอบที่แล้วฉันไม่ไหวเลยสู้กลับไม่ได้แต่วันเนี้ยขอฉันลองสักหน่อยนะเอาจริงดิ เอ้า เนี่ยนะไหว เอ้าใครมาอีกเดียวแม่เหรอ เกิดอะไรขึ้น ไหวหรือเปล่าลายา ใครอะ คุณนิเกนครับคือเธอเออเธอดูไม่ค่อยสบายเลยนะพอเดินไหวไหมเดี๋ยวครูพากลับบ้านอ๋อคุณครู ไม่กลับค่ะ หืม เออคือหนู หนูแค่อยากพักสักหน่อยนะคะ ขอหนูไปนอนพักที่ห้องเรียนได้ไหมคะถ้าเธอว่าแบบนั้นนะเดี๋ยวครูช่วยลายาฉันไม่เป็นไรมากหรอกอันมาไว้เจอกันนะ อ้าวแล้วหายไปเลยเป็นผีเหรอรู้สึกเหมือนเป็นตัวถ่วงเลยมีอะไรที่ฉันพอทำได้บ้างเนี่ย คิดแทนอีกแล้วอีเมลนี่อืมฉันรู้แล้วว่าอะไรจะช่วยเธอได้ตามฉันมา จริงเหรอเนี่ย คืออะไรอ่ะมันช่วยลายาได้จริงเหรอ เฮ้ยหยุดถามแล้วรีบใช้ขาใหญ่ๆเดินตามมาสักทีได้ไหมเนี่ยแล้วดูแมวโมโหใหญ่เลยดูปากพังงาบพังงาบอยากจะช่วยเธอใช่ไหมตามฉันมาเร็วไม่เห็นต้องทำหน้าบูดแบบนั้นเลย แล้วขาฉันมันก็ไม่ได้ใหญ่นะนี่มันขาขนาดคนทั่วไปต่างหากล่ะ โอ้ย